คอร์ส Forex เข้าใจง่ายกำไรชัวร์ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นความรู้นะคะขั้นพื้นฐานสำหรับ beginner ค่ะ โดยเรานะคะจะพามาทำความรู้จักกับคู่สกุลเงินในตลาด Forex กันค่ะ อย่างที่เราได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าการเทรด Forex เนี่ยมันก็คือการแลกเปลี่ยนนะคะ สกุลเงินหนึ่งกับอีกสกุลเงินหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อขายสกุลเงินนะคะ ก็จะต้องเรียกได้ว่าเกิดเป็นคู่ๆนะคะ โดยเราเนี่ยจะเรียกสกุลเงินทั้งสองสกุลเงินที่เอามาเปรียบเทียบกันว่าคู่สกุลเงินนั่นเองค่ะ เช่นยูโรกับดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตนะคะ สัญลักษณ์ของแต่ละสกุลเงินเนี่ยทุกสกุลเงินเลยนะคะ ก็คือจะมี สาม ตัวอักษรเสมอค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่าง ยู เอส ดี อ่าเรารู้จักกันในนามดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมคะ ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยที่เป็นตัวอักษร สอง ตัวแรกนะคะของเอ่อชื่อสกุลเงินเนี่ยก็คือ ยู เอส นะคะ ยู เอส เนี่ยก็คือชื่อประเทศค่ะอ่าก็คือชื่อประเทศก็คือ United States นะคะ แล้วก็ตัว D นะคะก็จะเป็นตัวย่อของคำว่าดอลลาร์นั่นเองค่ะอ่าก็จะเป็น United States Dollar นะคะ หรือว่าดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ แต่ละสกุลเงินนะคะก็จะมีตำแหน่งนะคะของแต่ละสกุลเงินอีกทีนึงค่ะ อย่างคู่สกุลเงินยูโรดอลลาร์ สกุลเงินยูโรเนี่ยที่อยู่ด้านหน้านะคะ เราเนี่ยจะเรียกกันว่าสกุลเงินหลักค่ะ ส่วนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเราเนี่ยก็จะเรียกกันว่าสกุลเงินรอง ซึ่งสกุลเงินรองตรงนี้นะคะ มันก็คือสกุลเงินที่เรานะคะเอาไว้ใช้ในการเปรียบเทียบกับสกุลเงินหลักนั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจนะคะของประเทศนั้นๆ กับเศรษฐกิจของอีกประเทศหนึ่งนั่นเองค่ะ สมมติว่าสกุลเงินยูโรนะคะมีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งนะคะทางเศรษฐกิจที่มันจะทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยลดลงนะคะ ก็จะส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นเมื่อนำมาเทียบกับสกุลเงินยูโรค่ะ หรือว่าถ้ามองอีกมุมนึงนะคะ สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยอาจจะมีปัจจัยบางอย่างอะทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะแข็งค่าขึ้น ก็จะทำให้สกุลเงินยูโรที่นำเอามาเปรียบเทียบเนี่ยอ่อนค่ากว่าดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าแบบสกุลเงินยูโรจะอ่อนค่ากว่าคู่เงินนะคะ ในกรณีนี้คือเราเปรียบเทียบกันเฉพาะคู่เงินยูโรกับดอลลาร์เท่านั้นค่ะ และคู่สกุลเงินในตลาด Forex นะคะ ก็จะแบ่งออกได้ สาม ประเภทค่ะ ก็จะมี Major นะคะ Crossed แล้วก็ Exotic ค่ะเรามาดูกันที่คู่เงิน Major กันก่อนแล้วกันนะคะ คู่เงิน Major เนี่ยถ้าเราเรียกกันแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ ก็คือคู่เงินหลักค่ะ คู่เงินหลักนะคะ ก็คือคู่เงินที่ถูกจับคู่กับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ และก็ยังเป็นคู่สกุลเงินนะคะ ที่เทรดเดอร์เนี่ยนิยมทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมากที่สุดในตลาด Forex อีกด้วย ก็จะมีโดยประมาณ เจ็ด คู่ด้วยกันนะคะ มูลค่าของคู่สกุลเงินหลักพวกนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา all the time เลยนะคะทำให้มีสภาพคล่องเนี่ยสูงมากๆ ใครที่เลือกที่จะเข้ามาลงทุนในคู่สกุลเงินหลักเหล่านี้นะคะ ต้องบอกว่าสามารถซื้อขายได้รวดเร็ว แล้วก็ ทำให้มีโอกาสที่จะทำกำไรได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คู่สกุลเงินต่อไปนะคะ ก็คือคู่สกุลเงิน crosses นะคะ คู่สกุลเงิน crosses เนี่ยเราจะเรียกกันว่าคู่สกุลเงินรอง คู่สกุลเงินรองนะคะ ก็คือคู่สกุลเงินที่สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยไม่ได้มีการจับคู่ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ก็มักจะมีสกุลเงินที่มาจากคู่สกุลเงินหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูโรปอนด์นะคะ ยูโรแคนาดา ปอนด์ Japan เยนนะคะเอ่อยูโรฟรัง ถึงคู่สกุลเงินพวกนี้เนี่ยจะไม่ได้ถูกเอ่อเรียกได้ว่าซื้อขายบ่อยนะคะ เท่ากับคู่สกุลเงินหลักนะคะ แต่ก็ยังถือว่าได้รับความนิยมอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสในการซื้อขายเหมือนกันค่ะ โดยคู่สกุลเงินรองนะคะ ที่ถูกทำการซื้อขายมากที่สุด สาม อันดับเนี่ย ก็ถ้าไม่รวมกับสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ก็จะมียูโร Japan เยนนะคะ แล้วก็ปอนด์ค่ะและคู่สกุลเงินสุดท้ายนะคะ ก็คือคู่สกุลเงิน Exotic จะเป็นคู่สกุลเงินนะคะ ที่มีสกุลเงินหลัก และสกุลเงินจากประเทศที่กำลังพัฒนาค่ะ โดยสกุลเงินจาก emerging market นะคะ ก็จะเป็นพวกสกุลเงินที่เรียกได้ว่ามีความเสี่ยงสูงนะคะ แล้วก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนน้อยกว่าสกุลเงินหลักค่ะ อย่างเช่นเอ่อดอลลาร์สหรัฐกับลีลานะคะลีลาก็คือลีลาตุรกีนั่นเองนะคะ หรือว่าเอ่อจะเป็นดอลลาร์สหรัฐกับไทยบาท อ่ะ แล้วก็จะมีดอลลาร์สหรัฐกับแรนด์แอฟริกาใต้ค่ะ คู่สกุลเงิน exotic นะคะ มักจะมีความอ่อนไหวมากๆเลยนะคะ ต่อเหตุการณ์เศรษฐกิจ แล้วก็ทางภูมิภาคนะคะ เนื่องจากยังไม่ค่อยได้รับความนิยม ทำให้คู่เงินเหล่านี้เนี่ยมีความผันผวนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ทำให้การซื้อขายคู่สกุลเงิน exotic เนี่ยมักจะมีความเสี่ยงสูง แล้วก็มีค่า spread ที่สูงกว่าคู่สกุลเงินหลักอีกด้วยค่ะ ถ้าถามว่าแล้วแนะนำให้ทำการซื้อขายคู่สกุลเงินกลุ่มไหนดี อ่ะ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเลือกเทรดกับคู่สกุลเงินหลักมากกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นสกุลเงินนะคะ ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมากที่สุด ราคานะคะก็จะมี การผันผวนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าสกุลเงินหลักเนี่ยจะเป็นตัวแทนของประเทศมหาอำนาจ ที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ ถึงตลาด Forex นะคะ จะเปิดให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาทำการซื้อขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จริงนะคะทุกคน แต่ว่าวอลลุ่มการซื้อขายนะคะ จะเยอะในช่วงที่ตลาดของประเทศนั้นๆเนี่ยเปิดทำการอีกด้วยค่ะ ซึ่งเวลาเปิดปิดตลาดของแต่ละสกุลเงินนะคะ ก็จะต่างกันไปเลยค่ะ หากเราทำการซื้อขายในช่วงที่ตลาดยังไม่เปิดนะคะ ราคาของคู่สกุลเงินนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยวิ่งนะคะ แล้วก็ค่า spread เนี่ยก็อาจจะสูงตามมาด้วยนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าการซื้อขายสกุลเงินในตลาด Forex นะคะ ก็ต้องมีความรู้ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจในตลาด Forex ให้ดีก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มลงทุน ดังนั้นนะคะ เราก็ควรทำการศึกษานะคะ แล้วก็ต้องฝึกฝนทักษะต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่ม skill ให้กับตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำกำไรค่ะ ไม่ว่าจะศึกษาวิเคราะห์กราฟราคาหรือว่า เป็นศึกษาเกี่ยวกับเครื่องมือ indicator ทางเทคนิคนะคะ แล้วก็ต้องคอยติดตามข่าวสารข้อมูลทางเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ และในคลิปถัดไปนะคะ เราเนี่ยก็จะมาทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหลักการซื้อขายทำกำไรในตลาด Forex กันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ